สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ขณะนี้เราอยู่ที่วัดเต่าทองนะท่านผู้ชม นี่คือสถานที่วัดเต่าทองนะท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นศาลตายายนะครับ เป็นศาลปู่ทองย่าบุญมีนะท่านผู้ชมเนาะ ก็มาขอโชคขอลาภขอพร กับปู่ทองย่าบุญมีได้นะครับท่านผู้ชมรวมทั้งหลานๆเนาะ แม่นางกาลเกตนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมมาขอพรกับท่านนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือบริเวณวัด เต่าทองนะท่านผู้ชม สำหรับคนที่ยังไม่เคยมาเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะถ่ายทอดบรรยากาศรอบๆวัดให้ดูก่อนนะท่านผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือภาพบรรยากาศที่วัดเต่าทองตอนเช้าตรู่วันนี้นะท่านผู้ชม แอดมินก็เดินทางมาคนเดียวนะท่านผู้ชมเนาะก็เดินทางมาแต่เช้าเลยทีเดียว กินข้าวเสร็จก็ออกมาเลยนะท่านผู้ชมออกมาจากบ้านเลยเนาะมาขอตัวเลขขอ พรให้สำหรับตัวแอดมินเองแล้วก็มาขอตัวเลขให้สำหรับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะ ว่าวันนี้เราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะผู้ชม เราจะมาขอตรงจุดนี้นะผู้ชมนะเพราะว่าองค์นี้เรายังไม่เคยมาขอนะผู้ชม ก็ใหญ่อลังการมากเลยนะท่านผู้ชม สำหรับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ ก็มองดูก็ขลังมากๆนะท่านผู้ชม เราจะมาขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมนะว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะกับแม่ตะเคียนทอง องค์นี้นะท่านผู้ชมเนาะองค์นี้เราก็ไม่เคย มาขอเลยสักครั้งนะท่านผู้ชมก็ไปขอองค์อื่นเนาะ แต่วันนี้เราก็จะมาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทององค์นี้นะท่านผู้ชม ก็ขลังมากๆนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินรู้สึกได้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาขอตัวเลขกับ แม่ตะเคียนทองกันเลยนะท่านผู้ชม ขออนุญาตนะแม่นะ ค่อยแม่เขียนตัวเลขให้ด้วยเด้อแม่เด้อ อันนี้เรายังเราเทแป้งลงไปเมื่อสักครู่นี้นะท่านผู้ชม มองเห็นตัวเลขตัวไหนไหมครับเรายังไม่ได้รูปนะท่านผู้ชมเนาะ เทแป้งลงไปก็เห็นตัวเลขขึ้นมาเลยนะท่านผู้ชมก็แปลว่าแม่ตะเคียนทองท่านให้แล้วนะท่านผู้ชม ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชม มีเลขห้าเลขหก อันนี้เลขอะไรท่านผู้ชม เจ็ดหรือเปล่า เจ็ดหรือสองหรือสามไม่น่าจะเป็นสองนะท่านผู้ชมน่าจะเป็นเลข เหมือนเลขเจ็ดหรือเลขสามนะท่านผู้ชม พอเทแป้งลงไปก็ตัวเลขก็ปรากฏขึ้นมาเลยนะท่านผู้ชมนะตรงนี้นะ แคปหน้าจอไว้ก่อนนะท่านผู้ชม แอดมินก็คงจะไม่รูปนะท่านผู้ชมนะพ่อแม่ตะเคียนทองท่านก็ให้มาแล้วเนาะ สามตัวตรงๆเลยนะท่านผู้ชม มองไปบางทีเหมือนเลขเจ็ดบางทีก็เหมือนเลขห้านะท่านผู้ชมเนาะ หรือว่าเป็นเลขสามท่านผู้ชม เห็นตัวไหนอย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะครับตรงนี้เนาะตัวเลขขึ้นแล้วนะท่านผู้ชม ก็จะมีเลขสามนะท่านผู้ชม ไม่สามก็เจ็ดนะครับ หรือว่าจะเป็นห้าก็ได้นะท่านผู้ชมเพราะจะมีไอ้นี่ขึ้นไปเนาะ ก็จะเป็นห้าห้าหกนะท่านผู้ชม หรือเจ็ดห้าหกนะท่านผู้ชม ห้าห้าหกหรือเจ็ดห้าหกนะท่านผู้ชมตามสายตาแอดมินเนาะ ก็จะเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ด ห้าหกหกห้าเจ็ดหกหกเจ็ดนะท่านผู้ชม หรือจะเป็นห้าห้าก็ได้นะท่านผู้ชม แล้วก็ห้าหกหกห้านะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะครับแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมตัวเลขก็ใหญ่อยู่นะชัดอยู่นะท่านผู้ชม ก็มีเลขห้าห้าหกนะท่านผู้ชมเนาะ หรือจะเป็นสามห้าหกหรือเจ็ดห้าหกก็ได้นะท่านผู้ชมตีได้หลายเลขเนาะ แต่ตัวเลขก็ชัดอยู่นะท่านผู้ชมแม่ตะเคียนทองท่านก็ให้แล้วเนาะโดยไม่ต้องรูปเลยนะท่านผู้ชม ตัวเลขมีสองจุดนะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะชี้ให้ดูนะครับ ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมกลุ่มหนึ่งเนาะ ตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชมจุดหนึ่งเนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม ตรงนี้มองเห็นเลขเจ็ดแปดเนาะแปดอยู่ข้างล่างนะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้จะมีตัวเลขอยู่สามคู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมดูดีๆ ก็จะมีเลขเก้าเลขเจ็ดเลขแปดนะท่านผู้ชม ตรงจุดนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดท่านผู้ชมเก้าแปดแปดเก้าเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะท่านผู้ชมกลุ่มนี้เนาะ สำหรับกลุ่มนี้ถัดมานะท่านผู้ชมก็จะเป็นเลข ห้าห้าหกท่านผู้ชม หรือจะเป็นสามห้าหกหรือจะเป็นเจ็ดห้าหกก็ได้นะท่านผู้ชม ห้าห้านะท่านผู้ชมห้าหกหกห้า เจ็ดห้าห้าเจ็ด ห้าหกหกห้าเจ็ดหกหกเจ็ดนะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะจุดนี้นะท่านผู้ชมตัวเลขขึ้นสองจุดนะท่านผู้ชม ตัวเลขก็ค่อนข้างชัดนะท่านผู้ชมเนาะ แม่ตะเคียนทองท่านก็ให้แล้วนะท่านผู้ชม ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะครับแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม ห้าห้าหกท่านผู้ชมเนาะ ห้าห้านะครับท่านผู้ชมห้าหกหกห้า หรือจะเป็นเจ็ดห้าหกก็ได้นะท่านผู้ชม เจ็ดห้าห้าเจ็ดห้าหกหกห้าเจ็ดหกหกเจ็ด หรือจะเป็นสามห้าหกก็ได้นะท่านผู้ชม สามห้าห้าสามห้าหกหก ห้าหกหกห้านะท่านผู้ชม หรือจะเป็นสามหกหกสามก็ได้นะท่านผู้ชม ตัวเลขชัดเจนนะท่านผู้ชมนะแคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชม มองไปก็เห็นตัวเลขเลยนะท่านผู้ชม ตรงจุดนี้นะครับท่านผู้ชมนะตัวเลขขึ้นชัดเจนอยู่นะ ก็แคปหน้าจอไว้ก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเผื่อมีใครมองเห็นแตกต่างนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับท่านผู้ชม ฝากกดติดตามช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงไว้ด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชม และอีกช่องหนึ่งของแอดมินก็จะเป็นช่องคนหน้าตาดีนะครับท่านผู้ชมเนาะก็ฝากติดตามทั้งสองช่องไว้ด้วยนะท่านผู้ชม ตัวเลขชัดเจนนะครับ ท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ตรงนี้นะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับสำหรับตัวเลขในงวดนี้ก็ชัดเจนนะท่านผู้ชม ไม่ต้องรูปนะท่านผู้ชมเนาะมองมองเห็นก็แคปหน้าจอไว้เลยนะท่านผู้ชม ตัวเลขชัดมากนะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแอดมินจะ ซูมเข้าไปให้ดูอีกรอบนึงนะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขสวยๆนะท่านผู้ชมเนาะที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้เราคงบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย